จังหวัดนครนายกเปิดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ยกระดับการเกษตรนครนายกส่งตรงการบริการด้านการเกษตรครบวงจรสู่ชุมชน นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไตรมาสที่สองณ วัดกุติการาม ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เพื่อให้บริการคลินิกเกษตรในด้านต่างๆ แก่พี่น้องเกษตรกร เพื่อช่วยแก้ปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร และได้รับคำแนะนำ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน ภายในงานเปิดให้บริการคลินิกเกษตรในด้านต่างๆ อาทิ คลินิกส่งเสริมการเกษตร คลินิกพืช คลินิกข้าว คลินิกประมง คลินิกปศุสัตว์ คลินิกบัญชี คลินิกกฎหมาย คลินิกดิน และคลินิกสหกรณ์ นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืช สารชีวพันธุ์ และปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ตลอดจนการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ จากเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย